งานประลองยุทธประจำปีเริ่มต้นขึ้น ผู้ชมส่งเสียงเชียร์กึกก้อง และผู้ชนะเลิศ ยอดฝีมือจากตระกูลรังสรรค์ เจ้าชายรังสรรค์เดินออกมาพร้อมรอยยิ้มเย่อหยิ่ง เจ้าชายรังสรรค์ กระบี่แห่งปราชญ์เล่มนี้ คู่ควรกับตระกูลข้าแล้ว ลู่เฟิงปรากฏตัวขึ้นอย่างสง่างาม เดินเข้าสู่ลานประลอง เจ้าเป็นใคร กล้าดียังไงมาขัดขวางงานของข้า ลู่เฟิง ข้ามาเพื่อท้าประลอง ภาพย้อนอดีตสั้นๆ ลู่เฟิงในอดีตถูกกระบี่เล่มเดียวกันนั้นแทง ลู่เฟิงกลับมายืนเผชิญหน้ากับยอดฝีมือของเจ้าชายรังสรรค์ ยอดฝีมือของเจ้าชาย เจ้ากล้าท้าทายข้าผู้เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งที่แท้จริง ไม่ใช่เจ้า ลู่เฟิงใช้กระบวนท่ากระบี่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง สยบยอดฝีมือของเจ้าชายลงอย่างง่ายดาย ยอดฝีมือของเจ้าชาย เป็นไปไม่ได้ กระบวนท่าอะไรกัน ล้มลง เขาล้มยอดฝีมือได้ในพริบตา เจ้าชายรังสรรค์ตกใจ แต่พยายามเก็บอาการ เจ้า เจ้าใช้กลโกงอันใด ลู่เฟิงเล่มนี้ เจ้าไม่คู่ควร ลู่เฟิงเดินจากไปอย่างสงบ ทิ้งให้เจ้าชายรังสรรค์ยืนนิ่งด้วยความโกรธ องค์หญิงอัญชลี กระซิบกับองครักษ์ บุรุษผู้นั้นน่าสนใจนัก พระองค์จะให้หม่อมชั้นสืบหรือไม่พะยะค่ะ ในงานเลี้ยงราชพิธี เจ้าชายรังสรรค์พยายามใส่ร้ายลู่เฟิงในการเล่นเกมการเมือง เจ้าชายรังสรรค์ท่านลู่เฟิงดูเหมือนจะสับสนเรื่องธรรมเนียมราชสำนักนะ ขุนนางอาวุโส เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่คุ้นเคยพะยะค่ะ ลู่เฟิงเปิดโปงการโกงของเจ้าชายรังสรรค์ในการเล่นเกมกระดานอย่างสุภาพแต่เฉียบคม หากนับตามกฎโบราณ ผู้ที่กระทำผิดกฎคือท่านเองไม่ใช่ข้า เจ้า เจ้ากล้าใส่ร้ายข้าหรือขุนนางอาวุโส หลักฐานชัดเจน เจ้าชายทรงพลาดแล้ว องค์หญิงอัญชลี มองลู่เฟิงด้วยความสนใจ องค์หญิงอัญชลี ท่านลู่เฟิง มีความรู้ที่น่าประหลาดใจยิ่ง ไม่เคยเห็นใครกล้าต่อกรกับเจ้าชายเช่นนี้เพคะ เกิดสถานการณ์วิกฤต เมื่อสะพานไม้เก่าแก่กำลังจะพังถล่ม เจ้าชายรังสรรค์ยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก ช่วยด้วย สะพานกำลังจะพัง ทำไมทหารยังไม่มา ลู่เฟิงใช้กระบวนท่ากระบี่เก้ายอดอย่างรวดเร็ว เพื่อเสริมความแข็งแรงของสะพานชั่วคราว ช่วยชีวิตผู้คนไว้ได้ พลังที่แท้จริงคือการปกป้อง เขาวิ่งเร็วเหนือมนุษย์ บ้าเอ้ย ทำไมเขาถึงทำได้ องค์หญิงอัญชลีไปที่ห้องสมุดหลวงค้นหาตำราโบราณ องค์หญิงอัญชลีอ่านตำรา จอมยุทธผู้กลับชาติมาเกิด การทรยศครั้งใหญ่ องค์หญิงอัญชลี พึมพำ นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ลู่เฟิงแอบพบหลักฐานชิ้นสำคัญ เป็นตราสัญลักษณ์โบราณที่เชื่อมโยงตระกูลรังสรรค์กับการทรยศในอดีต ลู่เฟิงมองตราสัญลักษณ์ ในที่สุดก็ได้เจอ การทรยศครั้งนั้นจะต้องถูกเปิดโปง เจ้าชายรังสรรค์เรียกขุนนางคนสนิทเข้ามาวางแผนร้าย เจ้าชายรังสรรค์มันชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้ว ขุนนางคนสนิท เรามีแผนร้ายกาจพะยะค่ะ ตราประทับราชวงศ์ ทหารบุกเข้าจับกลุ่มลู่เฟิง ในข้อหาขโมยตราประทับราชวงศ์ ลู่เฟิง เจ้าถูกจับกุมในข้อหาขโมยตราประทับราชวงศ์ แผนการที่น่าขยะแขยง ลู่เฟิงถูกนำตัวไปยังลานประหารกลางเมือง ประชาชนจำนวนมากเฝ้ารอดู จริงหรือที่เขาขโมยตราประทับ ไม่น่าเชื่อเลย เจ้าชายรังสรรค์ปรากฏตัวพร้อมรอยยิ้มแห่งชัยชนะ และประกาศโทษประหาร ลู่เฟิง เจ้าต้องชดใช้ด้วยชีวิต ความจริงจะถูกฝังไปพร้อมกับเจ้า องค์หญิงอัญชลีปรากฏตัวอย่างสง่างาม พร้อมหลักฐาน เดี๋ยวก่อน ฝ่าบาท ทรงโปรดฟังหม่อมฉันก่อน อัญชลี เจ้าจะทำอะไร เจ้าชายรังสรรค์สั่งทหารปล่อยพิษร้ายใส่ลู่เฟิง แต่ลู่เฟิงใช้พลังกระบี่เก้ายอดสะท้อนพิษกลับ จัดการมัน ปล่อยพิษ ผู้ที่ใช้พิษย่อมรับพิษ ทหารที่โดนพิษ อาก พิษ พิษสะท้อนกลับ ลู่เฟิงประกาศตัวตนที่แท้จริงว่าเป็นจอมยุทธในตำนานที่ถูกทรยศเมื่อพันปีก่อน ข้าคือลู่เฟิง ผู้ที่เจ้าทรยศเมื่อพันปีก่อน ประชาชน ตกใจ ลู่เฟิง จอมยุทธในตำนาน ลู่เฟิงเปิดเผยหลักฐานการทรยศของตระกูลเจ้าชายรังสรรค์ต่อหน้าทุกคน หลักฐานทั้งหมดนี้ชี้ชัดถึงความชั่วร้ายของตระกูลรังสรรค์ เจ้าชายรังสรรค์ทรงถูกปลดจากตำแหน่ง ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ กรีดร้องด้วยความพ่ายแพ้ ลู่เฟิงได้รับการสรรเสริญ ราชวงศ์ยอมรับความผิดพลาดในอดีต องค์หญิงอัญชลี ท่านลู่เฟิง ข้าขออภัยแทนราชวงศ์ ความยุติธรรมย่อมอยู่เหนือทุกสิ่ง ลู่เฟิงมองไปยังขอบฟ้าอย่างจริงจัง เงาของบุคคลลึกลับปรากฏขึ้น ภารกิจของข้ายังไม่จบ ยังมีพลังที่ซ่อนเร้นรออยู่ เงาลึกลับ กระซิบ ผู้บงการที่แท้จริงแห่งเก้าสวรรค์กำลังรอเจ้า การแก้แค้นครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น